สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะพบกันกับดิฉันยาตาวีมินวรณัฐฐากูลนะคะนำเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ฟังเหมือนเช่นเคยค่ะในวันนี้ก็นำเรื่องราวเกี่ยวกับการเฝ้าระวังโรคอหิวานะคะบริเวณพื้นที่ชายแดนหลังจากที่พบว่ามีการระบาดในประเทศเมียนมาค่ะซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขนั้นก็ให้คุมกันเข้มเลยนะคะก็เฝ้ากันโดยพบว่ายังไม่มีการระบาดเข้ามาในฝั่งไทยนะคะซึ่งในฝั่งพม่าเองนะคะในเมืองช่วยโกโกนะคะก็มีผู้ป่วยเนี่ยปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่รวมกว่า300รายแล้วแล้วก็มีการเสียชีวิตไป2รายนะคะนี่เป็นข้อมูลเมื่อวันที่19ธันวาคมที่ผ่านมานะคะที่นำมาฝากคุณผู้ฟังเพราะว่าในช่วงนี้หลายๆคนนั้นก็เริ่มที่จะหยุดยาวแล้วเพราะว่าอย่างวันนี้เองก็มีบางส่วนก็เริ่มเดินทางออกไปแล้วนะคะดังนั้นนะคะก็อยากจะให้เฝ้าระวังถ้าเกิดว่าใครไปเที่ยวในฝั่งของพม่าหรือว่าไปตามตะเข็บชายแดนที่มันติดกับพม่านะคะให้ระมัดระวังอาหารการกินแล้วก็ในเรื่องของการสัมผัสด้วยนะคะดิฉันก็เลยนำเรื่องนี้มาฝากกันค่ะนายแพทย์สุประโชคเวชพันธ์เภสัชรักษาการในตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่2ได้กล่าวถึงข่าวในกรณีที่มีผู้ป่วยแล้วก็เสียชีวิตจากโรคอหิวาในเมืองช่วยโกโกนะคะจังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมาค่ะซึ่งอยู่ตรงข้ามกับบ้านวังผาอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากนะคะว่าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตากได้รับรายงานจากโรงพยาบาลแม่ระมาดค่ะเมื่อวันที่19ธันวาคมที่ผ่านมาว่าโรงพยาบาลช่วยโกโกประเทศเมียนมาพบว่ามีผู้ป่วยอุจจาระร่วงอย่างแรงจำนวนมากกำลังรักษาตัวอยู่ในหอผู้ป่วยจำนวน56รายแล้วก็มีผู้เสียชีวิตไปแล้ว2รายด้วยกันผลการตรวจเบื้องต้นค่ะโดยใช้ชุดตรวจ Rapid Test นะคะพบเชื้อโรคอหิวาค่ะโดยมีรายงานข้อมูลเพิ่มเติมว่าตลอดช่วงเดือนธันวาคม 2567 พบผู้ป่วยที่มีอาการอุจจาระร่วงอย่างรุนแรงรวมแล้ว300รายด้วยกันค่ะโรงพยาบาลช่วยโกโกนะคะได้ขอคำปรึกษาจากโรงพยาบาลแม่ระมาดซึ่งได้สนับสนุนยาและก็เวชภัณฑ์บางส่วนเพื่อรักษาป้องกันและควบคุมโรคในพื้นที่แล้วค่ะนายแพทย์สุประโชคได้กล่าวต่อนะคะว่าในวันนี้ค่ะทีมเฝ้าระวังสอบสวนโรคอำเภอแม่ระมาดนายแพทย์สุประโชคได้กล่าวนะคะว่าทีมเฝ้าระวังสอบสวนโรคอำเภอแม่ระมาดร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตากได้มีการลงพื้นที่สอบสวนโรคแล้วก็เตรียมความพร้อมป้องกันการระบาดของโรคอหิวา โดยนะคะสถานบริการสาธารณสุขทุกแห่งในฝั่งประเทศไทยแม้จะยังไม่พบผู้ป่วยยืนยันแต่ก็ให้เฝ้าระวังผู้ป่วยถ่ายเหลวที่มีอาการรุนแรงเก็บตัวอย่างอุจจาระส่งตรวจเพื่อยืนยันการวินิจฉัยโรคพร้อมสำรองยาและก็เวชภัณฑ์รักษาโรคให้เพียงพอหากเกิดการแพร่ระบาดในฝั่งของประเทศไทยค่ะ โรงพยาบาลต่างๆรวมไปถึงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะคะให้สื่อสารความรู้แก่ประชาชนในการป้องกันโรคผ่านช่องทางต่างๆทั้งทางแอปพลิเคชันสถานีวิทยุและหอกระจายข่าวในชุมชนเด็กในโรงเรียนแนะนำนะคะเรื่องการจัดหาน้ำดื่มที่สะอาดและก็ภาชนะบรรจุอาหารส่วนบุคคลและชุมชนสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตากค่ะให้สำรองยาและก็เวชภัณฑ์ควบคุมโรคได้แก่ผงปูนคลอรีนน้ำยาไลโซน้ำยาฆ่าเชื้อโรคเพื่อสนับสนุนการทำลายเชื้อในสิ่งแวดล้อมให้กับชุมชนค่ะ และสุดท้ายเลยนะคะก็คือสำนักงานสาธารณสุขอำเภอค่ะให้ตรวจสอบร้านจำหน่ายอาหารในชุมชนตามมาตรการร้านอาหารสะอาดปลอดภัยและแจ้งสถานการณ์ให้แก่เครือข่ายทราบและเฝ้าระวังโรคอย่างต่อเนื่องค่ะ จากการประเมินสถานการณ์นะคะถ้าในพื้นที่ระบาดไม่มีการป้องกันควบคุมโรคที่ดีพอคาดว่าน่าจะมีการระบาดต่อเนื่องกันอีกสักระยะหนึ่งค่ะซึ่งอาจจะมีผู้ป่วยข้ามมาฝั่งไทยได้จึงกำชับให้ทุกพื้นที่เฝ้าระวังโรคอุจจาระร่วงอย่างเข้มข้นตลอดแนวชายแดนค่ะรวมถึงผู้ป่วยที่ข้ามมารักษาในฝั่งไทยและให้เครือข่ายที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นผู้นำชุมชนอสม.โรงเรียนที่มีเด็กฝั่งเมียนมาข้ามมาเรียนหนังสือย้ำในเรื่องกินร้อนช้อนกลางล้างมือหากมีอาการอุจจาระร่วงให้รีบพบแพทย์รวมทั้งให้ตรวจสุขาภิบาลน้ำและอาหารแหล่งน้ำประปาให้ใส่คลอรีนระดับมาตรฐานอย่างน้อย 0.2 มิลลิกรัมต่อลิตรตรวจโรงน้ำแข็งและก็แหล่งผลิตน้ำดื่มท้องถิ่นเป็นระยะนะคะก็เป็นเรื่องที่น่าห่วงใยซึ่งเราเองก็อยากจะให้คุณผู้ฟังนะคะได้ไปเที่ยวอย่างมีความสุขไม่อยากจะให้คุณผู้ฟังนั้นต้องติดโรคกลับมาดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครไปในพื้นที่แบบนี้ดิฉันก็ขอฝากเตือนนะคะแล้วก็เตือนญาติๆด้วยเพื่อนๆของเราบางครั้งอาจจะไม่ได้รับฟังข่าวสารหรือว่าไม่ได้ติดตามนะคะในเนื้อหาเรื่องของสุขภาพแบบนี้เราก็นำไปฝากด้วยใครที่เดินทางมานะคะก็อยากจะให้ตรวจสอบตรงนี้ด้วยนะคะก็เป็นโรคที่ระบาดค่อนข้างหนักเหมือนกันในฝั่งของทางเมียนมาที่ได้กล่าวไปมีผู้ป่วยแล้วกว่า300รายนะคะตอนนี้น่าจะตัวเลขเพิ่มขึ้นเพราะว่าตัวเลขที่นำมานั้นคือเมื่อวันที่19ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะต่อกันที่เรื่องของบุหรี่เถื่อนนะคะซึ่งก็ระบาดหนักเลยในช่วงเทศกาลปีใหม่เรียกว่าเพิ่มขึ้นถึง3เท่าด้วยกันค่ะเจ้าหน้าที่ก็เตรียมคุมเข้มกวาดล้างสิ่งเหล่านี้นะคะนายสุธรรมสุริโยค่ะสรรพสานมิตรพื้นที่จังหวัดภูเก็ตได้เปิดเผยนะคะว่าสถานการณ์บุหรี่เถื่อนค่ะหลังพบความชุกของการบริโภคบุหรี่เถื่อนในไตรมาสที่1ปี 2567 นะคะกว่า 60% พบว่าในจังหวัดภาคใต้ค่ะซึ่งภูเก็ตนั้นเป็นอันดับ 4 รองจากสงขลาสตูลพัทลุงโดยพบสัดส่วนการบริโภคบุหรี่ผิดกฎหมายนั้นสูงถึง 74.4% โดยตัวเลขของการจับกุมบุหรี่เถื่อนนะคะช่วงต้นปี 2567 ต่อเนื่องมาจากเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มีการจับกุมของกลางได้จำนวน 26,669 ซองมีมูลค่ารวมแล้ว 2,960,000 บาทค่ะซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับยอดจับกุมตลอดปี 2567 ที่จับกุมได้ 117,580 ซองเฉลี่ยเดือนละประมาณ 9,800 ซองมีมูลค่า 116.54 ล้านบาทจะเห็นได้ว่าช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมานะคะมีการลักลอบนำเข้าจำหน่ายบุหรี่เถื่อนมากกว่าถึง 3 เท่าด้วยกันทั้งนี้ในช่วงเทศกาลปีใหม่ซึ่งเป็นช่วงวันหยุดยาวผู้ขายบุหรี่ได้มองเห็นช่องทางการตลาดที่มีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นจึงมีการสั่งซื้อบุหรี่มากักตุนกันเอาไว้เพื่อจำหน่ายให้กับผู้บริโภคและนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลโดยเฉพาะบุหรี่เถื่อนค่ะซึ่งได้อาศัยจังหวะที่เจ้าหน้าที่ด่านความมั่นคงนั้นเข้มงวดกวดขันในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยในการเดินทางหรือมุ่งหวังให้ประชาชนมีความสุขช่วงเทศกาลปีใหม่ทำการลักลอบนำเข้าบุหรี่เถื่อนมากขึ้นกว่าช่วงปกติ สำหรับเทศกาลปีใหม่นี้นะคะทางสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่ภูเก็ตค่ะดำเนินการปราบปรามบุหรี่เถื่อนหรือบุหรี่หนีภาษีและก็บุหรี่ปลอมอย่างเข้มข้นโดยได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปราบปรามนั้นยกระดับมาตรการในการสืบสวนหาข่าวจับกุมปราบปรามเพิ่มขึ้นพร้อมทั้งเฝ้าระวังการลักลอบซื้อขายทุกช่องทางค่ะรวมถึงนะคะสั่งการให้มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดและจริงจังโดยเฉพาะในช่องทางออนไลน์ค่ะซึ่งมีข้อมูลว่ามีการสั่งซื้อบุหรี่เถื่อนผ่านช่องทางนี้เพิ่มขึ้นและก็ขนส่งผ่านบริษัทขนส่งเอกชนหรือทางไปรษณีย์ทำให้รัฐนั้นสูญรายได้เป็นจำนวนมากค่ะในเรื่องของบุหรี่เถื่อนเนี่ยนะคะไม่ใช่แค่ว่ารัฐสูญเสียรายได้อย่างเดียวนะคะคุณผู้ฟังแต่นั่นเราก็หมายถึงสุขภาพที่คุณจะได้จากของที่ไม่ได้มาตรฐานด้วยค่ะเพราะว่าเราไม่ทราบเลยนะคะว่าเขาได้ใส่อะไรเอาไว้ข้างใน ที่เป็นบุหรี่เถื่อนเหล่านี้นะคะข้างนอกเนี่ยอาจจะเหมือนของแท้แต่ข้างในไม่ทราบจริงๆเลยนั่นหมายความว่าท่านก็ทำลายสุขภาพของท่านเองนอกจากการทำลายเรื่องของเศรษฐกิจในประเทศแล้วนะคะอันนี้ก็ถือว่าอยากจะให้ทุกๆคนตระหนักในถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะหลายคนอาจจะมองว่าก็มันถูกกว่านั่นคือเงินที่ได้ไปแต่คุณก็ต้องเสียค่ารักษาพยาบาลในชีวิตของคุณเนี่ยมากกว่าหลายเท่าตัวเลยค่ะมาปิดท้ายกันนะคะสำหรับเรื่องราวของการท่องเที่ยวกันบ้างช่วงนี้ก็ได้รับลมเย็นๆกันแล้วใครที่จะท่องเที่ยวนะคะก็ขอแนะนำซากุระญี่ปุ่นบ้านใหม่ร่องกล้าตอนนี้เขาบอกว่าผลิดอกออกมาแล้วค่ะพร้อมรับนักท่องเที่ยวให้มาแวะหมู่บ้านสีชมพูดูพญาเสือโคร่งที่ภูลมโลค่ะในช่วงหน้าหนาวนี้ นายสวัยเจริญศรีนายอำเภอนครไทยนางสาวศศิวรรณศรีพรหมประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดพิษณุโลกค่ะพร้อมกับชาวบ้านนะคะซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์เผ่าม้งบ้านใหม่ร่องกล้าและคณะครูนักเรียนจากโรงเรียนบ้านห้วยน้ำไซสาขาร่องกล้าค่ะได้เข้าตรวจและก็ชมแปลงปลูกดอกซากุระญี่ปุ่นบนภูเขาบ้านใหม่ร่องกล้าเหนือที่ทำการอุทยานภูหินร่องกล้าอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกนะคะโดยหลังจากที่ได้ร่วมกันลงแรงปลูกเพื่อผลักดันเป็นแลนด์มาร์คการท่องเที่ยวบ้านใหม่ร่องกล้าเมื่อช่วงเดือนตุลาคมปี 2565 จำนวนถึง 350 ต้นล่าสุดค่ะก็ได้มีการทยอยออกดอกสีชมพูอย่างสวยงามแล้วนะคะแม้ว่าเพิ่งเริ่มจะออกดอกบางต้นเท่านั้นแต่คาดว่าในช่วงปลายเดือนมกราคมถึงมีนาคมใน 2-3 ปีข้างหน้านี้ดอกซากุระก็จะเริ่มเบ่งบานเต็มแปลงเหมือนกับดอกนางพญาเสือโคร่งบนยอดภูเขาภูลมโลด้วยเช่นกันค่ะ นางสาวศศิวรรณศรีพรหมนะคะประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดพิษณุโลกได้กล่าวค่ะว่าภาคเอกชนร่วมกับภาครัฐนะคะส่งเสริมการท่องเที่ยวที่บ้านใหม่ร่องกล้าหวังช่วยเหลือชาวไทยภูเขาค่ะที่มีรายได้จากการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนจึงนำซากุระญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะคะเป็นพันธุ์แท้มาปลูกไว้คาดว่าในอีก3ปีข้างหน้าดอกซากุระญี่ปุ่นนั้นจะบานเต็มทั้งภูเขากลายเป็นแลนด์มาร์คจุดเช็คอินแห่งใหม่พร้อมกับดอกพญาเสือโคร่งที่เบ่งบานเป็นหมู่บ้านสีชมพูณบ้านใหม่ร่องกล้าค่ะ ด้านของนายไสวเจริญศรีนายอำเภอนครไทยนะคะก็ได้กล่าวค่ะว่าโอกาสนี้นะคะก็ได้ลงตรวจพื้นที่ดูงานออกร้านตลาดนัดเด็กดอยที่เตรียมเปิดในช่วงปีใหม่ม้งแล้วก็ต่อเนื่องไปอีกหลายกิจกรรมค่ะซึ่งตามกำหนดนะคะเช้าวันที่ 5 มกราคม 2568 จะมีการแข่งขันวิ่งเทรลที่บ้านร่องกล้าอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าถัดมาจากนั้นอีก1สัปดาห์ค่ะในวันที่ 10 มกราคม 2568 จะเปิดเทศกาลภูลมโลค่ะดอกซากุระเมืองไทยที่จะเบ่งบานเต็มยอดภูก็ขอเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวนั้นเดินทางมาเที่ยวชมในช่วงฤดูหนาวนี้นะคะ โดยนักท่องเที่ยวนั้นยังคงเดินทางมาเยือนอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าได้ไม่ขาดสายต่อเนื่องนะคะถึงปีใหม่นี้ค่ะเนื่องจากว่าอากาศบนยอดภูเขานั้นหนาวเย็นต่ำกว่า 10 องศาส่วนในอุณหภูมิปกตินะคะณที่ทำการอุทยานค่ะก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ 14 องศาเซลเซียสค่ะซึ่งตามเส้นทางขึ้นภูหินร่องกล้าก็ยังมีจุดแวะเช็คอินเซลฟี่กันหลายจุดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Hills Coffee บริเวณก่อนทางขึ้นภูหินร่องกล้าค่ะที่ตกแต่งสวนสไตล์ชาวตะวันตกนำหุ่นซันตาคลอสนะคะพร้อมกับปล่อยหิมะตกเป็นรอบๆให้เข้าชมฟรีด้วย และเมื่อเดินทางต่อไปนะคะก็จะถึงจุดชมวิวที่เรียกว่าร่องกล้าฮันแนลค่ะที่มองทอดลงมาเบื้องล่างเห็นตัวเมืองนครไทยก่อนขึ้นยอดภูหินหรือที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะคะเพื่อชมลานหินปุ่มลานหินแตกผาชูธงต่อเนื่องถึงบ้านใหม่ร่องกล้าและก็ภูลมโลค่ะแค่คิดถึงบรรยากาศก็น่าไปแล้วนะคะเพราะว่าดูท่าจะหนาวเย็นอยู่เหมือนกันดิฉันก็เคยไปมาแล้วเหมือนกันค่ะไปช่วงต้นเดือนธันวาคมนะคะตอนนั้นที่ไปก็อากาศเย็นอยู่แล้วเหมือนกันแต่ถ้าไปในช่วงสักเดือนมกราคมที่นั่นก็น่าจะอากาศดีไม่น้อยหรือว่าช่วงแบบนี้แหละค่ะเสาร์อาทิตย์นี้ช่วงปีใหม่แบบนี้ค่ะน่าจะเย็นมากๆเลยทีเดียวใครที่มีแพลนอยู่นะคะไปได้จนถึงนู่นเลยค่ะสำหรับภูหินร่องกล้าหรือว่าภูลมโลเนี่ยนะคะก็ยาวไปให้ถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์ยังได้เลยนะคะเผื่อว่าใครจะไปเทศกาลตรุษจีนเพราะว่าตรุษจีนเขาจะมี29มกราคมนะคะดังนั้นปีนี้ตรุษจีนจะมาไวหน่อยนิดนึงดังนั้นก็จะเป็นช่วงที่ไปเที่ยวที่เย็นๆกันได้นะคะก็ยังจะเย็นอยู่ในทางภาคเหนือนะคะนี่แค่เป็นภูหินร่องกล้าเองนะคะก็ยังหนาวเย็นแบบนี้ถ้าเหนือขึ้นไปอีกก็จะมากกว่านี้ก็นำมาฝากคุณผู้ฟังเอาไว้ค่ะเผื่อหลายคนนั้นอยากจะไปที่สวยๆเงียบๆเงียบสงบแต่ว่าใช้แรงหน่อยนะคะใช้แรงนิดนึงก็ไปที่ภูลมโลแล้วก็ภูหินร่องกล้าได้นั่นเองค่ะเอาละค่ะปิดท้ายรายการในวันนี้นะคะด้วยบทเพลงตามรอยความดีค่ะจัดทำโดยคณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ28กรกฎาคม2567ค่ะหมดเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวแล้วนะคะดิฉันยาตาวีมินวรณฐากูลลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
จากต้นไม้ต้นหนึ่งที่ใครคนหนึ่งเคยปลูกไว้ วันนี้ได้เติบใหญ่ ออกผล
แต่เคยรู้บ้างไหมว่ายังมีใครอีกคน ที่ยังคงรดน้ำพรวนดินทุกคืนวัน
เฝ้าคอยก้าวตามรอยความดีเรื่อยไป ไม่ว่าใครจะเห็นหรือไม่ไม่สำคัญ
ไม่เคยละทิ้งที่เคยตั้งปณิธานจะสืบสานรักษาต่อยอดต่อไป
และหากสองมือส่งต่อให้อีกร้อยมือจับมือ60 ล้านมือร่วมมือให้เป็นหนึ่งใจ
ต้นไม้ก็คงสวยงามเติบโตมั่นคงยิ่งใหญ่สมพระทัยในหลวงของเรา และใต้ธงไตรรงค์ของไทยที่ยังร่มเย็นดีอย่างนี้ ก็เพราะมีจุดเหนี่ยวดวงใจ ถ้าลองมองให้ซึ้งค่อยๆดูจะเข้าใจว่าใครยังยืนเคียงข้างคนไทยทุกๆคน
เฝ้าคอยก้าวตาม รอยความดีเรื่อยไป ไม่ว่าใครจะเห็นหรือไม่ไม่สำคัญ
ไม่เคยละทิ้ง ที่เคยตั้งปณิธานจะสืบสานรักษาต่อยอดต่อไป
และหากสองมือส่งต่อให้อีกร้อยมือจับมือ60 ล้านมือร่วมมือให้เป็นหนึ่งใจ ต้นไม้ก็คงสวยงามเติบโตมั่นคงยิ่งใหญ่สมพระทัยในหลวงของเรา พวกเราต่างคนพร้อมใจโน้มถวายพระพรให้พระองค์ ทรงพระเจริญ
และหากสองมือส่งต่อให้อีกร้อยมือจับมือ60 ล้านมือร่วมมือให้เป็นหนึ่งใจ
ต้นไม้ก็คงสวยงามเติบโตมั่นคงยิ่งใหญ่สมพระทัยในหลวงของเรา
กองบัญชาการกองทัพไทย เปิดรับสมัครทหารออนไลน์ประจำปี 2568 จำนวน 468 อัตรา โดยจะได้รับสิทธิและสวัสดิการอาทิ เงินเดือน 11,000 บาทต่อเดือน มีโอกาสสอบบรรจุเข้ารับราชการสังกัดกองบัญชาการกองทัพไทยจำนวน 170 อัตรา พร้อมทั้งยกระดับการศึกษา รับการดูแลรักษาการพยาบาลฟรี และมีอาชีพรองรับเมื่อปลดประจำการกับหน่วยงานเอกชนที่มีความมั่นคง สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 26 มกราคม 2568 ทางเว็บไซต์ rcm.rta.mi.th